พัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดบ้าน จัดกิจกรรมปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร กิจกรรมผู้นำต้องทำก่อน และบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหก นาฬิกา ณ บ้านพักพัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี นางกนกอรโพสิงห์ พัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วย นางสาววิจิตรหลงชิน ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน นายปรีชามีราช ผู้อำนวยการกลุ่มงานประสาน และสนับสนุนการบริหารงานพัฒนาชุมชน พัฒนาการอำเภอ นักวิชาการ และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน น้อมนำแนวพระราชดำริ ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ภายใต้กรอบแนวคิด การเปลี่ยนแปลงให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้น ปรับเปลี่ยนดีชีวีมีสุข Change for ห้า จี ผ่านการขับเคลื่อน ห้า กระบวนงาน ประกอบด้วย คุณภาพชีวิตที่ดีและมีความมั่นคงทางอาหาร การให้และแบ่งปัน เพื่อโลกและสิ่งแวดล้อม เพื่อการรวมกลุ่มและเรียนรู้เชิงปฏิบัติจากจุดศูนย์กลาง และเพื่อการสานต่อจากรุ่นสู่รุ่น ร่วมกับภาคีเครือข่ายการพัฒนาชุมชน